ดีเจผู้เมนูตอนนี้ส่งได้แล้วทั่วประเทศหัวควยทัวริงันเก็บกดไงเพราะว่าช่วงหลังๆนี้แม่งมีสปอนเซอร์เข้ารายการเยอะแต่ละเจ้าก,ก็ให้กูแบบว่าพูดจาสุภาพสัตว์แม่งแบบกดดันกูมากเลยดูๆไปดูๆไปสับสนกันหน่อยวันนี้เราก็ออกมาตั้งแต่เช้านะครับก็ไม่ได้เช้าหรอกตอนแรกนัดกันเช้าลูกทีมกูเฮียเลยไป3ชั่วโมงออกมาจากกรุงเทพตรงผ่านบางใหญ่มุ่งหน้าไปสุพรรณบุรีตอนนี้เราแวะมาที่ร้านขาหมูจุฬาเอาอแวกินข้าวรีวิวแวะที่ตัด ระหว่างทางไปสุพรรณเนี่ยเรากําลังจะไปหาวัตถุดิบนะครับมันจะมีการวางขายอยู่ข้างทางไม่ไม่รู้มีหรือเปล่าบางทีมีบางทีไม่มีวันนี้เราจะมาหาหนูนาแดกกันอยากแดกมานานแล้วหนูนาเนี่ยขาวนอกใหย่ร้องเพลงเพ้อเป็นบนหนูนาวันนี้เนี่ยพี่จะพานางเอกสาวสวยมาจับหนูนาแดกด้วยดูนางเอกก่อนคนหนึ่งถัวขวดเหล้าอีกคนหนึ่งดูดยาอยู่โอเคเดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วก็ตรงไปสุพรรณตอนแรกพี่นัดไว้กับเจ้าของฟาร์มหนูนาก่อนเพื่อจะเข้าไปคุยเกี่ยวเรื่องของพฤติกรรมของหนูพฤติกรรมของมันเนี่ยจะไ เหมือนครับหนูในกรุงหนูในกรุงอ่ะล่อไม่ยากเอางี้เอางี้วางไว้งี้วางไว้งี้แล้วเราก็ซ่อนอย่างงี้ถกกางเกงล่อเลยถกกางเกงล่อเลยเขาว่ากันว่าหนูนาเนี้ยมันเป็นคนละสายพันธ์กันหนูนาที่อยู่ในกรุงอ่ะเป็นหนูท่อปกปกแดกไม่ได้แต่หนูนาที่เนี่ยมันกินข้าวมันสะอาดแล้วก็เนื้อแน่นอร่อยมาเจอกับนักเอกแล้วก่อนหน้าสดหน้าสดน้องนนนี่นั่นเองแล้วดูเรื่องที่ยืนยืนข้างถังยเปียกด้วยยักแม่อีคนนึงก็ถือขวดเหล้าอีคนนึงก็ดูดยาอยู่กูจะบ้าตายไปขึ้นรถครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วไม่อยากให้ดูเลยครับว่ากว่าถึงนะครับไปละแบนหนึ่งนะครับไม่ต้องทาานะครับเพียมือใครของพี่ฮะนักเอกเรานี่แหละครับผมโอเคครับนี่เป็นเจ้าของฟาร์มหนูเราจะมาพูดคุยกันก่อนเรื่องพฤติกรรมของหนูนาคุณอำนาจใช่ไหมครับผมอ๋อครับผมโอเคครับผมคุณอำนาจเราจะมาดูว่าพฤติกรรมของหนูเนี่ยมันเป็นยังไงก่อนที่เราไปดักจับกันไปดูครับดู อ๋อนี่ไงนนเนี่ยจะไม่ชอบหนูอออบกที่่มันนเล็้ยตัวใหญ่มากที่นี่มันแมวปะเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่กว่าแมวอีกโอ้ยเคอิ่ดอร่อยเลยอย่างเงี้ยตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากไม่ชอบไม่ชอบหนูแฮ่โอ๊ยโอ้โหดูถุมือนี่คือการไล่กันไว้ไม่ให้มันมันหนักกว่าเดิมเพราะนั้นนี่แล้วจำเป็นต้องใส่ไหมส่วนตัวแล้วเป็นคนไม่ชอบใส่ถุงอะถุงมือยังเอาไม่อยู่เหรอคือมันมันดุมากใช่ไหมใช่ระยะสั้นนะครับโอ้ยเคแถวนี้มีโรงพยาบาลใกล้ใกล้ไหมคะ มีแต่อนามัยถ้าจับหางนี่คือปลอดภัยใช่ไหมครับปลอดภัยนิดเดียวครับมันแบงค์ได้ครับมันแบงค์กลับมาได้ตัวนึงนี่มันขายยังไงครับถ้าขายเป็นโลก็โลละร้อยถึงร้อยแปดสิบครับขายดีไหมขายดีครับตอนนี้หนูหมดหนูไม่พอขายจริงเหรอใช่ครับแค่พันนี่คือคู่ละแปดร้อยครับโอ้แล้วมันแตกต่างจากพวกหนูท่อไหมแตกต่างครับดูที่แผงขนครับเวลามันพองเห็นไหมมันจะมีลายๆขึ้นมาเห็นไหมครับไอ้ตัวนี้มันอาจจะดุไปนิดนึงตัวนี้คือป้อนนมมาได้เลยครับโอ้โหพวกนี้นี่คือเราเลีี้ยยงมมััันนนนนนนาาาขดไหก่่อทจะตว ครับที่เด่นจะเป็นเพราะพันธุ์นะพันธุ์ครับแต่ถ้าเป็นหนูเนื้อแล้วแต่ว่ามันจะกินอาหารได้มากน้อยแค่ไหนถ้าอย่างนี้เราก็ทำหนูเนื้อได้แล้วครับเลี้ยงยังไงเลี้ยงยังไงเลี้ยงโดยอาหารหมูกับข้าวเปลือกครับแล้วก็พวกยาขนผลไม้ทุกอยา่างเลยเลยเลยอุอ๊ยหยุดอีกต่อไปเลยครับต่อไปเครับ <c oughs> ถุงมือนี้คือมันกัดทะลุได้ไหมไม่เหลือครับจริงเหรอไม่เหลือมือไม่เหลือถุงมือไม่เหลือมือครับโอ้โหมันดุมากนะมันอ g g r e s s i v มากอันนี้ตัวผู้ใช่ไหมครับมีห้ำครับนี่กระโปรงน้อย ดูห้าหนูนะครับผมธรรมดาเราจะเห็นแต่หอยหนูคุณอำนาจเริ่มทําธุรกิจนี้มาได้ 2>, 2ปีแล้วครับเริ่มได้ไงครับเริ่มจากดูในเน็ตนี่แหละครับสนใจก็ศึกษาตอนใหม่ๆวางกล้องในในบอ่อเลยนะเหรอทุกวันนี้คือขายไม่ทันแล้วครับโอ้ไม่ทันขายขายไหนขายตลาดขายอะไรเงี้ยเหรอขายตามในในเพจน,นะครับคนก็มาดูเดี๋ยวเราจะไปหานายพานวางกับดักกันคืนนี้พุ่งนี้เนี่ยดูเอาถ้าไม่ได้อ่ะซื้อตัวนี้ไปเกี่ยวกับดักโอเค อ้าวนี่คือในพานของเรา <sk rí> e> ช่วงนี้นี่มีไหม <c oughs> หนูหนูนามีไหม <c oughs> ในพาน <c oughs> ในพานกู <c oughs> ชัดธรรมดาแล้วเขาหาหนูกันช่วงไหน <c oughs> กไอ้ห้านู่นนะเขากะห้าจ้วงปลายพ่นต้นหนาวนี่ต้นหนาวหรือยังตอนนี้ต้นหนาวยังอันนี้เขาหนาวแล้วครับตอนนี้มีไหมมีครับชาวนาเนี่ยเขาทำกันแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยหนูมันออกมาเยอะใช่ไหมช่วงนี้เก็บเกี่ยวเนี่ยหนูมันก็จะมากินข้าวของชาวนาเขาเพราะว่าชาวนาบางทีก็พยายามจับหนูเพื่อที่จะปกป้องไร่นาข้าวของเขาเองแล้วก็เป็นแหล่งโปรตีนฟรีๆที่ดีด้วยดักดักเรามีอะไรบ้างครับอันนี้ทัพปะซาทัพปะซาทำไม้ไหม้เขาเรียกด้วงด้วง แแล้วกระดาษโบราณเขาเรียกกระโปงกระโปงคือเหมือนหำเลยเหรอกระโปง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 กก่อนจะกลับก็ต้องโบกมือลายแล้วนะกระโปงกระโปงวิธีการทำงานกลไกมันเป็นยังไงอ่ารับลงไปอย่างนี้อืออ่าแล้วเราก็ดึงลวดตะเลิงยนี่นี่นะทางนู้นของเราก่อนเดี๋ยวอ่าตอนหลักแล้วเขาได้อย่างนี้เขาใช้ที่ใต้แต็ พ่อไม่ใช้่สไตล์ครับพ่อฟีน้ำยามาฮาเน่เรียกนู่นมาฮาเน่เรียกนู่ถ้าไม่มีน้ำยานี้ก็จับไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ครับเพราะถ้าไม่มีน้ำยาฝูจนิ่งทีน้อจะติดเหลาหรอถ้าไปที่กรุงเทพนะเราต้องใช้น้ำยาเราเอาแบงค์พันใส่เข้าไปอันนั้นอีน่นเราพี่หนูติดเต็มเลยติดเต็มอ้าวแล้วยังไงต่อครับพอเราไปเจอรอยไอทางเดินแพ้เจอทางเดินห้ากินเราฟัก ไว้ได้เลยฟักเลยอ่ะต้องฟักมาไว้ใช่ไหมคครับผมหลอกหนูว่าอันเนี้ยมันเป็นทางเดินทางบ้านมันเข้าใจหมดแล้วมีแต่มึงนั่นแหละไม่เข้าใจมีหลายแบบก็เดี๋ยวไปวางวางไปอธิบายไปก็แล้วกันนางเอกเคยขึ้นม่รถอย่างนี้เคยขึ้นไหมอยากมาขึ้นเลยครั้งแรกครั้งแรกใช่ไหมมามาจอดเลยจอดเลยตรงนี้นะครับ ไปตรงนี้จะใช้กับวงเดือนก่อนเราจะวาองไว้สักสามันก็พอสามพันขอตัวหนึ่งสามันได้ตัวนะครับโอเคนี่คือจับตายหรือจับเป็นอันนี้จับตายครับจับตายอุปกรณ์ดักหนูสองสิ่งนี้ด้วงแลวงเดือนตายทั้งคู่ใครเติมแลมจะรอดเติมแลมมาที่่หน่อยถ้าเติมไม่บ่อยเดยวไปอีกน้อยกูไม่เป็นเรามาดูว่าเราจะหารอยเท้ารอยตีนมันอะไรยังไงให้อาจารย์อาจารย์ช่วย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 ดู นี่คือรูหนูใช่ไหมรูนูเก้าแล้วแต่ยังมีตัวแต่ตัวนั้นไม่ใหญ่โอ้นี่ดูออกเลยเหรอนี่ยรอยฟันมันอ๋อนี่รอยฟันเขาเหรอครับอ่าโน่นที่เราจะดักเนี่ยวันเนี้ยที่เราดักเนี่ยเราว่างดักได้เพราะแม่มันน่ะแต่ที่เราวางพวกนี้อาจจะได้ลูกเหมือนไหนครับเราน่าจะได้นู่๋อ้นี่นี่นี่รุ่นอายุสองเดือนนู่ถุงตามป้ายนี่ก็อยู่ประมาณสามขีดที่ขีดครับ กับครึ่งโลเลยสองเดือนมีงูไหมแถวนี้มีงูไหมมีครับเห่าหม้อครับสี่ดำกาเรียกเข้าหม้อสี่เรื่องเขาเรียกเข้าธรรมดาอ๋อเป็นงูเห่าใช่ไหมครับพี่เจอบ่อยไหมคะเออเพ่งเจอทุกคืนที่ออกจริงเหรอทุกคืนเลยตอนกลางคืนมันต่อตอนกลางคืนใช่ไหมกับดักนี้ใช้ยังไงอาจารย์บอมอันนี้เอาอะไรใส่ครับเหยื่ออะไรอ่าอันนี้มันเหรอแ้วครับแฮว์โอ้แค่เหยื่อก็อับประมงคนแล้วแต่ผมเปลี่ยนชื่อให้เป็นสมหวังนะครับอันนี้ทางเดินมันวิ่งมาตรงนี้นะครับเนี่ยทางวิ่งเนี่ยครับเราจะทำไงครับอ่าเรา ให,ให้มันเป็นจุดสนใจของมันนะครับเ,เราลอกอีนู่เราลอกอยังไงเราก็ลอกนู่อย่างไงนแล้วครับแมวกว่ามันอ้าไว้แล้วเนี่ยหนูมันมากินเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเอนะครับจําลองเหตุการณ์นะครับหนูตัวนี้อยู่ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนเ,อเ,อเวลาหนูเข้ามาเราวางไว้อย่างนี้พอหนูออกจากรูมาปุ๊บมันมากินแหวออกกินปุ๊บมันก็จะตบอย่างนี้เลยครับ<อ>แล้วก็จะรัดคอทันที ไม่เหลืออันนี้คือดักตายครับดักตายนะอันนี้คือหัวเห้วใต้ดินนะครับอ๋ออ่ามันเป็นมันเป็นเห้วท้านาที่เขาทํานาเห้วนะครับหนูจะไม่คิดเลยว่าจะเป็นกับดักอถ้าใช้ขี้ใต้นะหนูที่เคยเจอกับดักมาแล้วพอได้กินขี้ใต้จะไม่เข้าเพราะหนูทุกวันนี้จบปริญญาแล้วพี่ขนาดเราดักตรงนี้มันไม่เข้าเราขยับไปดักอีกหน่อยหนึ่งมันยังไม่เข้าเลยการวางวงเดือนเนี่ยตอนนีว่าบังคับนูเพราะพอออกจากหรูเราบังคับให้มันกินเลย จุดนี้เราจะเปลี่ยนกับดักนะครับใช้กระบอกแทนกระบอกกับบกนั่นแหละกระบอกนะครับอันนี้คือเราไม่ต้องใช้เหยื่อล่อเลยใช่ไหมข้างในก็เป็นที่ใต้นะครับแต่พี่ใต้นะหนูมจะไม่เข้าแล้วส่วนสําคัญที่หนูจะเข้าคือน้นะําหอมวันนี้ผมใช้น้ํายาปรับผ้านุ่มยี่ห้อทําไมเราใช้น้ํายาพวกนี้หนูกินอะกินนี้หนูเข้าดีที่สุดที่ผมลองมาเราดูรูก่อนพอเจอรูปุ๊บเราดูรอยเท้าใช่ไหมว่าเป็นรอยสดหรือรอยไม่สดใช่ไหมเริ่มเก็็ดละเริ่มเก็ด ถามประสบการณ์นักเอก่อนเพราะว่านานๆทีจะได้เห็นภาพลักษณ์ของนักเอกนุ่นนี่ของเราหน้ามันจักแร่แฉะสักหน่อยคือจริงๆไม่เคยไม่เคยแบบลงมาเดินอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่าเราขับรถเนี้ยผ่านเห็นอ่ะสวยดีแต่เราลงมาเนี้ยได้สัมผัสว่าร้อนชอบไหมชอบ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 มากนี่มันถือว่าเป็นหนึ่งในสันหลังของประเทศไทยเลยก็คือการทําการเกษตรเนี่ยแหละทุ่งนาอะไรเงี้ยพี่เขาบอกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวเนี่ยพี่ไม่ได้สัมผัสมานานแล้วแต่เมื่อกี้คือเดินทะลุนายังเห็นความอุดมสมบูรณ์อยู่ยังเห็นรอยเท้าหนูแต่ไปหมดเลยรอยงูยัดเค มันคือสิ่งสําคัญของระบบนิเวศของเรานะครับแล้วก็สวยงามจริงๆสลักไหลที่แบบว่าเบื่อกับชีวิตเมืองกรุงอ่ะพี่ว่าออกมาอยู่กับธรรมชาติแบบเนี้ยสักวัน2วันอ่ะครับออกมาจากกรุงเทพไม่นานนะโอ้โหสุดยอดเลยโคตรแบบชิลรีแลกต์โอเคงั้นตอนนี้เรากลับไปพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าสายๆกี่โมงเดจานเจ็ดโมงแปดโมงโอ้โหเช้าเลยเอาเช้าน้อยสุดอ่ะแปดโมงครึ่งเจอได้ชัวร์นะถ้าได้เนี่ยมีรางวัลให้เลยโอเคพรุ่งนี้เจอกันโอเคครับผมเช้าวันรุ่งขึ้นนะ เจ็ดโมงพอดีนะครับผมเรามาดูกับดักกันนี่คือหมายแรกที่เราวางเอาไว้อาจารย์ป้อมของเรานะครับการันตีเลยการันตีวันนี้ก็เสียดายนะครับเพราะว่านักเอกของเราน้องนนท์นี่เมื่อคืนมีงานด่วนนะครับเลยกลับไปก่อนคลิปพานักเอกมาแดกหนูนาเลยไม่เกิดขึ้นจริงแต่เราจะเปลี่ยนพายายแก่มาแดกหนูนาแลวกันวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับน่ารักชอบมากเนี่ยข้าวเอาจริงนนะกูก็แดกข้าวมาแม่งไม่รู้กี่ปีในชีวิตนี้กูก็ไม่เคยเห็นนะข้าวมา,าต้นนี้จับดักหายกับดักหาย เปล่านะครับไม่เป็นไรครับเป็นไงลุนอยูอ่ลุนอยู่ประตูปิดเหรอปิดครับปิดแต่หนูไม่เข้าโอเคก็จับเป็นของเรานะครับไม่ได้จุดที่สองนะครับอันนี้ก็คือที่เราวางด้วงเอาไว้มาด,ดูนะเด้อมันกัดไหมโอเคด้วงไม่ประสบความสำเร็จนะครับ,บไปดูมา 2ที่แล้วนะครับยังไม่ได้หมายสุดท้ายนะครับวันนี้อาจจะเป็นทริปฟาวนะครับแต่ถ้าเกิดฟาวก็ไม่เป็นไรถือว่าไม่ใครต้องเสียชีวิตตรงนี้เราวางไว้3กับดักนะครับก็ลองลุ้นกันดูว่าจะได้หนีนานหรือเปล่า,าอันนี้อันนี้ฟาวอันนี้ไม่กินโอ้ห oh. นูก,กินแต่รอดเฮ้ยเฮียนั่นได้ได้ได้โอ้โอ้ โอ้แสดงว่านี่คือพึ่งพึ่งติดเลยใช่ไหมคือถ้าตายนานเขาจะแข็งใช่ไหมโอ้โนี่หนูนาตัวแรกในชีวิตนะครับกิน <K in ning> เองหรือเอาไปขายครับก็กินเองบ้างเอาไปขายบ้างส่วนมากจะไปขายมากกว่าครับได้โลเท่าไหร่ครับอย่างงี้ถ้าขายสดราคาส่งตอนนี้ก็โลร้อยครับโอ้โหร้อยยี่สิกินเองทุกวันเบื่อไหมก็เบื่อครับแต่มันก็อร่อยแต่ก็ชอบกินครับทำอะไรอร่อยบ้างครับส่วนมากก็จะผัดกะเพราแล้วทำหนูแดดเดียวก็ถือว่าเป็นวิถีชาวบ้านนะ ที่นี่เขาก็หาหนูกันเป็นประจําอยู่แล้วนะครับหากันหลายหลายคนหลายเจ้าซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงข้าวขึ้นเลยนะครับหนูพวกนี้ก็มาทําลายพวกผลผลิตของเกษตรกรกันก็นกเรียกว่าเป็นวัสดุชีวิตไปกัเลยกันเนาะตอนแรกก็อยากมาถ่ายทําแล้วก็เห็นให้มันต้องน่าสนุกนะแต่พอมาเห็นสภาพของหนูที่มันตายแล้วมันก็รู้สึกตุ่นๆอยู่ก็สงสารเขาแต่ก็แยครับยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าเราไม่กินเขาเราก็ต้องไปใส่สั่งไก่ย,ย่องไก่ย,ย่างซึ่งมันก็คืออีกหนึ่งชีวิตเด็ดนะอ้าวลงมือครับอาจารย์บอม อ๋อเราแค่ตัดนิดเดียวแล้วก็ลอกหนังก็ได้แล้วเเนี่ยใครสอนมาครับวิธีอย่างนี้อ่าครับก็คือกินกันมาตั้งแต่ยุคตาเลยนะครับ,รบเราแค่ตัดหนังเขานิดเดียวแล้วเราก็ถอดดึงออกมาได้เหมือนเสื้ออย่างนี้เลยหรอได้เลยครับหนังก็เอาไปทําอะไรได้ไหมต้องถอนขนครับอ่าเป็นผมกินเองอที่อร่อยที่สุดคือที่หนังเผมชอบกินหนัง สำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้มันโหดร้ายมันทารุณน,นี่อันนี้มันเรียกเป็นวิถีชาวบ้านกินกันง่ายง่ายถ้าเราไม่ทําแบบนี้เราไม่กินแบบนี้มันเป็นวัตถุดิบอย่างนึง่งเป็นอาหารย่างนึง่งแต่ถ้าว่ามองว่าการเลี้ยงครอบครัวเบี้ยงตัวเราเองเบียงครอบตัวเราเองมันก็ไม่เนียอเนื้อเขาเนื้อเขาใสนะเหมือนเนื้อไก่เลยคุดกับเราสาวหน่อยดีกว่าสาวนี่คือชอบกินหนูใช่ไหม มันเสน่มันคือยังไงอะจ๊ะหนูมันจะมีกลิ่นของมันนะคะสมัยนี้กิโลนึงขายแพงกว่าขายแพงกของไก่ใช่ไหมใช่ใช่กิโลนึงยังไม่ย่างก็อยู่ประมาณล้วเจ็ดสิบถ้าย่างแล้วประมาณสองร้อยห้าสิบบาทที่เคยซื้อนะโอ้โหนี่แพงกว่าเนื้อหมูเนื้อไก่นะครับนี่เดี๋ยวแม่ครัวอะไรแพงกว่าเยอะนะครับแล้ววันนี้แม่ครัวเตรียมอะไรครับผัดกะเพราโอเคโอ้โหนี่เตาแบบเตาแบบ l o คอลเลยนะ l o คอลเต้าไก่เลย แถวเนี้ยคือชอบกินหมูใช่ไหมชอบค่ะชอบมากมันกินขอ,องมันนะคะสองร้อยห้าสิบบาทโอโไก่เราโอ้หนี่แพงกว่าเนื้อหมูนะ่มาแแพงอันนี้แม่ครัวเตรียมอะไรโหนีหในเตาแบบ local โโโลเลยนะ อืมัมนหมูหันนะอร่อยมากครัดเนื้อก็เหมือนหมูไม่คาวเลยหอมกลิ่นของมันที่โดนไฟย่างกเตรียม <c oughs> ตอนแรกเห็นย่างแล้วเหมือนจะเนื้อน้อยๆน,นะแต่ว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีชาวบ้านนะครับก็คือเอามาสับพอามาสับแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันกินได้100%จริง,ง,ง,งๆ กระดูกทุกชิ้นทุกคำเนี่ยคือมันอยู่นี่หมดเลยพอ,องเงี้ยละเยอะเลยจากที่แบบเนื้อน้อยๆถ้ามาสับปั๊บนี่โหจานบันเลอร์อลยเนื้อแน่นๆเลยกินแบบคุกส่วนทุกชิ้นของเขาหมดกระดงกระดูกกระดอ ขออนุญาตชิมก่อนนะครับไม่น่าเชื่อนะหนูนาตัวหนึ่งพอเอามาสับเอามาทำแล้วมันเนื้อเยอะนี่เนี่ยเยอะครับกินข้าวได้หลายคนเลยครับสี่ห้าจานกลิ่นนี่คือถ้าไม่บอกไม่มีทางรู้เลยเท็กเตอร์กลับคล้ายๆไก่เมื่อกี้พอกินหนังกินเนื้อแบบย่างใหม่ๆอ่ะเหมือนกับหมูหันนะแต่พอมาสับแล้วนถ้าเหมือนกับไก่นม่มีความคาวอ่ะย่างแห้งแต่ก็ไม่รู้สึกถึงความแห้งของเนื้อนะทำอะไรกัีเิตยวครับสุดยอด ท้ายรายการของเราแล้วนะครับอยากบอกว่ามันมากต้องขอบคุณน้องๆมากนะครับที่พามาเปิดมุมมองของชีวิตก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะของวิถีชีวิตชาวบ้านจริงๆซึ่งหลายคนอาจจะมองเฮ้ยแบบมาอย่างนี้มันดูหดร้ายมันดูทารุณสัตว์นะแต่เพื่อคาจริงแล้วมันก็เป็นวิถีชีวิตที่รุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราทำมาตั้งแต่ั้นแต่ไรนะแล้วมันทำให้เราใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น้วยที่ว่าดีไม่ดีการที่เราได้มาอยู่อย่างเงี้ยมาอยู่กับไร่กับนากับวัตถุธรรมชาตินั้นเราจะยิ่งต้องรักและดูแลมันมากขึ้้้้นนนนนออ่กกตตงครรรรรัับทาาาาาาใหหเเเเ็ลยววชชีืธมิิจๆ เพราะเขาอยู่กับมันทุกวี่ทุกวันจริงๆแล้วก็หนูตัวจังจับขึ้นมาเนี่ย กินกัน4-5หคนนี่คือกินได้ทั้งครอบครัวสบายเลยจานเบลเลอร์เลยสบายสบายจานเบลเลอร์อิ่มแน่นอนนะไม่มีการปรุงแต่งอะไรไม่ได้มีการเทมโอเนื้อสัตว์สดสดหมดแม้แต่ใบกะเพรากับพริกเนี่ยก็คือเด็ดมาสดสดจากบ้านจากสวนเลยถือว่าสุดยอดมากยังไงก็สำหรับใครที่อยากจะให้เราไปประจนภัยที่ไหนหรือลองหาวัตถุดิบอะไรเมนเข้ามาแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดมีที่ไหนเด็ดเด็ดมีที่ไหนมันมันเนี่ยเราไปแน่นอนเอาไปว่าไปได้ทั่วโลกเลยดีกว่าขอให้ท้าเข้ามาแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรละแดกข้าวนี่ว่ะขอบคุณทุุุุุกกคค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 นรรรรรััััับบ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 บขขขขออออณณณณแดครับ